สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ๊ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เจ๊ตุ่มก็เอาหญ้ามาให้วัวนะคะ พี่น้อง วัวกำลังกินหญ้าอร่อยเลย ให้มาม่าไปแล้วรอบเช้า วันนี้พายุเข้าฝนรินตั้งแต่เช้าเลยเพิ่งจะหยุดตอนบ่ายสอง บ่ายสองกว่านะฝนหยุด ทีนี้เจ๊ตุ่มก็เอาหญ้าให้วัวแล้วนะคะ เมื่อตอนเช้าให้มาม่าให้ฟางไปกินแล้ว ทีนี้เราก็มาเอาหญ้าให้ค่ะ หญ้าสดที่เราตัดเอาไว้ก่อนฝนจะตกฝนริน ฝนรินก็ได้ตัดหญ้ามาให้วัวนะคะ เป็นหน้าที่ <laughs> อ่าเราดูดูวัวของเรานะคะพี่น้อง ชมวัวของเรากินหญ้า เรามีวัวอยู่เก้าตัวนะคะ สองตัวนี้ก็กินให้อยู่สองตัวอยู่หนึ่งคอก กินด้วยกันสองตัวเล็ก ตัวผู้ทั้งคู่เลยนะคะ ตัวผู้ทั้งคู่เลย ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ ดูนะคะดู นี่ค่ะ สองตัวนี้ อยู่คอกนี้ หญ้าก็จะเปียกก็ไม่ค่อยกินเท่าไหร่นะวัวถ้าหญ้าเปียกจะไม่ค่อยกินเท่าไหร่ จะค่อยๆกินทีละนิดทีละนิด นี่ค่ะ นี่ก็คือไฟเดย์กับทองคูณ กินอยู่ตรงนี้ เราให้หญ้าหญ้าสดนะคะ เปียกฝนด้วย ฝนตก นะคะ นี่ก็ โพทอง นี่ก็หางขาว หางขาวกำลังกินหญ้าอยู่นะคะ เห็นกันไหมคะ นี่คือหางขาวค่ะ ออร่ามันไม่มีมันมืดหน่อยนะจะเอาเจ๊ตุ่มมาช่วยออร่า <laughs> มืดหน่อยหนึ่งวันนี้ฟ้าไม่เปิดก็เลยดูมืดหน่อยหนึ่ง นี่คือ หางขาว นี่ก็คือโพทองกำลังกินกินหญ้าอร่อยอร่อยกันเลย อ่านี่คือตัวแสบประจำคอก ปีใหม่ ดื้อสุดๆ มันก็ตัวจีน ตัวจีนก็ตัวเล็กน่ารัก ไม่ดื้อ นี่ ดื้อสุดๆแล้วตัวนี้แม่ แม่ปีใหม่นี่ปีใหม่ นี่แม่หมูเป็นแม่ปีใหม่ ดูนะคะ ดูแม่หมูเขากิน เราต้องมัดเชือกเอาไว้นะคะเนี่ย มัดเชือกเอาไว้ ดูดูดูเขากิน ดูเขาเลือกหากิน ดูเขากิน อร่อยอร่อยเชียวนะ ดูเขากินพี่น้อง เขาจะเลือกหากินนะ ตัวนี้ยังเป็นสาว ยังเป็นสาววัยรุ่นอยู่นะคะ สาววัยรุ่นสาวละอ่อน เป็นไงคะ ขอบคุณนะคะทุกท่าน พามาชมวัว เอาหญ้าให้วัวค่ะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะ เฮงเฮงรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ คิดสิ่งใดก็สมมุ่งมั่นปรารถนาเงินไหลกองทองไหลมาเต็มบ้านเต็มเรือนเต็มกระเป๋าทุกคนทุกท่านนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ